มีนพีรวิชญ์เผยถึงความสัมพันธ์ท็อปและก้อย ที่หลายคนจับตาลุ้นในฐานะเพื่อนสนิทแบบไม่มีกั๊กเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ ที่หลายคนต่างจับตาลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์ ระหว่างก้อยอรัชพร และท็อปทศพล แม้ว่าทั้งสองจะยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีภาพที่ทั้งคู่ไปเที่ยวพร้อมแก๊งเพื่อน และนั่งข้างกันจนทำให้แฟนๆตื่นเต้น และคาดหวังว่าอาจจะมีอะไรพิเศษล่าสุดเพื่อนในแก๊งเดียวกันอย่างมีนพีรวิชญ์ได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่ว่าตนเองไม่รู้เรื่องอะไรมากนัก แต่คิดว่าทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมวงการกันมากกว่า ส่วนตัวไม่ได้ชง แต่ชอบสร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับเพื่อนๆ ซึ่งมีนเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้พวกเขาเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเปิดเผย หรือบังคับให้มีการอัปเดตสถานะ ในมุมมองของมีนทั้งก้อยและท็อปดูเหมาะสมกัน แต่ก็มีทั้งความต่างและความเหมือนที่ทำให้ทั้งคู่ เข้าใจกันได้ดีในฐานะเพื่อน อีกทั้งมีนยังกล่าวเสริมอีกว่าตนไม่ค่อยเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่เหมือนใน ติ๊กต็อก แต่คิดว่าเวลาจะเป็นตัวบอกว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาในทิศทางไหน